เจ็ดเก้าเก้าศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์โอเค
น้องแนนไปสามเขา
แม่นสามกับหัวตะแล้วนะคะ
สามเขาอยู่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
โอ้ คือเกิน
ค่ะ
อยู่ไฮ่อยู่นาคือปลาอยู่ทุ่งคือเก่าตัวนี้
ก็เลยมาถามแม่กันตัว
แม่นน้องแนนแท้บ่นี่
มาถามปลา
ฮะ
สามเขา
มื้อนี้คือมาผิดลุคแท้มื้อนี้
มาสามเขา
เอามานั่ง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 เซาเมื่อยก่อนเซาเมื่อยก่อน
สามเขาอยู่นะ เมื่อย เมื่อยละ
โอ้
หายใจบ่อิ่ม
ฮ้อนบ่ค่ะ
หายใจบ่อิ่ม
ฮ้อนบ่จ้ะ
อืม
อืม
ใส่ย่าง
ฮ้อนเนาะ
คนงามเนาะ
ขึ้นมาซะให้ใดทั้งพุ่นบ่
อ่าทั้งไห้ทั้งคุณละจ้ะ
ตามเขาเต้
ตั้งกล้องทั้งนี้นะ
จ้ะสามเขาสี่ไห้
ฮะ
สามเขาสี่ไห้
เอาก็สามเข้าสี่ให้บัดทีนี้
สี่ให้
อ่ะมันมีสี่ไห้ที่สามเนาะที่เหลือ
เอาบ่แม่นบวกไปเลขแล้วบ่นี่ <laughs> สี่ให้
แม่นสี่ไห้ สี่ไห้
เอาบ่แม่น
งวดที่แล้วจังไดของน้องแนน
ฮะ
เข้าตรงๆเลยบ่
เอาศูนย์สาม
อ่าเขาศูนย์สามสามศูนย์
มีสถิติเก่าบ่ได้เขียนไว้บ่
สถิติเก่า
สามศูนย์ค่ะสามศูนย์สะ
บ่ได้เอามานำ
น้องแนนเขียนสามศูนย์กับสองศูนย์
อยู่นี่บ่นอน ติดกระเป๋ามาบ่
สถิติ
ของน้องแนน
ของน้องแนนนะครับเนาะ
งวดวันที่สิบหก
สถิติเก่า
สิบหกกรกฎา
เดี๋ยวน่าจะอยู่อยู่นี่นี่นี่เห็นแล้ว
คม
นั่น นั่นดิ
โอ้นี่นี่นี่เพิ่นวงกลมให้พร้อมนี่นี่นี่เอา
นี่ดิ นี่โชว์ให้เพิ่นเบิ่งแหน่นั่น
น้องแนน
เออ
โชว์สถิติเก่าหน่อย
อันนี้งวดที่แล้วนะคะงวด
อันนี้งวดที่แล้วเนาะ
ถ้ามันจับถูก
ที่แล้ว
ที่มาตาม
ก็ได้ฮอดสามตัวแตกพู้นตั่วนี่
เออนี่เอา
งวดที่ผ่านมานี่เนาะ
ถ้าจับถูกสามตัวเลย
เออนี่นี่นี่สถิติเก่างวดที่แล้วเนาะ
บ่
จ้า
ถ้าน้องแนนจับ อัน
วันนี้งวดที่แล้ววิ่งศูนย์
ห้าศูนย์สามให้เจ้าโตเบิ่งเด้เนาะ มันเป็นห้าศูนย์ห้า แต่ว่าก็เข้าตัวตัวเน้นเนาะตัววงกลมให้สีแดงๆอ่าสามศูนย์
นี่เด้แต่เน้นถึกตัวตัวเดียวทำเน้นตัวเน้นนะ
สามศูนย์ศูนย์สาม
ทั้งบนทั้งล่างเนาะสามศูนย์งวดที่แล้วเนาะ
น้องแนนไปซื้อลอตเตอรี่ไว้
ห้าศูนย์สามเกือบถึงรางวัลที่หนึ่ง
ตัวใดก็ เกือบถึงรางวัลที่หนึ่ง
แมน ห้าศูนย์สามแต่พี่ถือตัวตัวตัวนั้นตัวโต๊ด
อืม อ่ะ งวดนี้
สอง
มาตามต่อสูตรคำนวณน้องแนนนะครับ
เจ็ด
งวดวันที่สิบหกนี่จะได้แบบใดเนาะ โอ้เพิ่นไปสามเขามาพี่น้อง
เขียนเขียนเขียนอ่า
<laughs> มาเอิ่นเอาอยู่ในกลางทง
เขียนยังละหนาเนาะสามตัวตั้งหากเนาะ
อืมเอา
อันนี้สุดสาม
โอ้ เอาเทียเดียวเลยบ่สามตัวสามตัวสองตัวเลยเนาะ
กับสองตัวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นสามตัว
เอาใจเย็นๆพี่น้องก็สั่น
แม่แม่คุณสามตัว
เนี่ยนี่นี่
เจ้าจะเว้าดูหลายเรา
แต่พอดูเรา
นี่เราไปพิจารณาของเรา
ก็เฮ็ดให้
เราสรุปมาโลด
เออเอา ผู้ใดเบิ่งออกบ่ล่ะสูตร
เดี๋ยวนี้ได้เสียงจิ้งหรีด
ปากกาก็คือตั้งสองสีแหงแท้
ฮะ
เริ่มแห้ง
ใส่หลายเด้อ
มึกมึก
มันเขียนหลายบ่
ต้องฉีกวะก็ต้องฉีกเลย
แล้วนั่นที่ที่ที่สิเอาชุดที่สิไปให้เพิ่นลงทุนเลยบัดนี้
นั่นมาพอมัน อ่า
อืม
ค่ะน้องแนน
เอาโอเคเอาอันนี้สีแดงเขียนได้ปะ
เอาเอาเอาเป็นเอาเป็นจับคู่เลย
เอามาเอามือมาเจียมเจียมดู
มีบ่อันไหนที่
อันนี้สีแดง
เอออันนี้น่าจะออกดีกว่า
ลองเบิ่ง
แม่นบ่
เดี๋ยวชุด
ทั่ว
แม่น
ลงทุนเลยเนาะ
ปานกันบ่
เอออันนี้แจ่มอยู่
ทั่วปานเก่าล่ะ
ชุดลงทุนของน้องแนน
แต่ว่าพอเห็นอยู่ดอก ห้าศูนย์สอง สี่ศูนย์ สองเอาบาทนี่
ตัวนี้มักน้องแนนมักตัวนี้
ตัวมัก
ค่อยเอาปากกาแดงวง
อืม
ปากกาแดงวงให้ สามตัวของน้องแนนก็ให้สามชุดคือก่อนป่ะครับ
สามชุดที่ก็
แม่นค่ะ
สามชุดเดี๋ยวค่อยตัวเน้นเอาปากกาแดง
เขียนไม่ค่อยออก
วงกลมให้เลย ชอบตัวไหนออกตัวนั้นของน้องแนน
อืมอ่ะ
น้องแนนมักตัวนี้แต่ว่าเลข นี่มันเป็น เลข แต่ว่าแต่ว่าในใจมัก ก็ตัวเดียวกัน
โอ้ตัวเลขมันก็บ่ได้
แม่นอันนี้เลขแค่ส่ำนี้เดะแค่ว่าซื้อซื้อหกกลับนะ
บ่ได้หลายตัว เห็นเห็นมีศูนย์อยู่
คือวันนี้อ่ะ
สู่สู่หาง
มันจะเป็นติดศูนย์อีก ศูนย์บนอีก แต่ว่าอ่าเก้ามาแล้ว เก้าสองตัวล่างน่ะ สองตัวล่างเก้ามาก็สิติดเก้าล่างอีกเดะ แต่สิเก้าหยังเดี๋ยวน้องแนนขอเวลาแป๊บหนึ่ง
อ่ะเอาเอา
อันนี้เอาสามตัวก่อน
เอาสามตัวก่อนเอาโชว์โชว์สามตัวให้
ครับโชว์นิดนึงครับ
โชว์สามตัวก่อนแคปเอฟ
พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะเดี๋ยวสองตัว
ซี ได้แคป แคปด้วย เอฟ ซี แคปไว้แคปไว้
ห้าศูนย์สองสี่ศูนย์สอง สองศูนย์ห้า ตัวตีกรอบสีแดงเด้อพี่น้องตัวมักเพิ่น ตัวเน้นตัวชอบเนาะอ่ะ
อ่ะ อ่ะวันนี้สองตัวเนาะบัดนี้ สามตัวเนาะจ้ะ
สามตัวได้แล้วนะครับพี่น้องก็ไปตัดเอาเนาะบนเนาะ
จ้ะ
ส่วนสองตัวล่างเดี๋ยว
วันนี้สองตัวอันนี้สองตัวล่าง
ให้น้องแนน น้องแนนน้องแนนคำนวณสดๆให้ แป๊บเดียวนะครับ
ออกแปดเก้า นี่แปดเก้า อันนี้งวดงวดที่แล้วน่ะเลขล่างมันออกแปดเก้าเนาะ
แมน
แปดเก้าวันนี้คือจังน้องแนนว่าถ้าเลขลบลบถอยแต้มหนึ่งเนาะ
อืม
คือจังจากห้าศูนย์สาม จากห้าศูนย์สี่เป็นห้าศูนย์สามวันนี้ห้าศูนย์สามเป็นห้าศูนย์สอง
อืม
ตอนนี้จาก จากแปดเก้าล่างก็เป็นเลขเจ็ดเก้า เจ็ดเก้านี่อันตรายแล้วก็เก้า เลข ของตัวล่าง
คัดออกมาเลยครับน้องแนน
เอาเอาเอาคัดมาเป็นครูเลยน้องแนน อ่ะ สองสองตัวมีจะ
เจ็ดเก้า
มีจะครูมีจะหาง
เจ็ดเก้ากับเก้าศูนย์
เจ็ดเก้ากับเก้าศูนย์
อืม
เจ็ดเก้าเป็นตัวอันตราย
เอาหนาไหมเลย
อ่า
ตัวที่จะลงทุน
อืมตัวที่จะ
จ้ะตัวที่ลงทุน
อ่านั่นเป็นวิธีคำนวณเพิ่น
ล่าง เป็นล่างเลย
จ้ะอันนี้ล่าง
เดี๋ยวถ้าเพิ่งไอ้ที่จับ ล่าง
อ๋อมันคือจะเหลือเป็นหนา
ล่าง เก้า เก้า
เออ
ศูนย์
อืม
มักเลยมักแต่ตัวนี้แล้ววะ
โอ้ศูนย์บนศูนย์ล่างอีกแล้วงวดนี้
ลองเบิ่ง
เออ
แจ่มเหมือนเดิม
วงกลมวะ
นะ
แม่น
วงกลมวะ
วงกลมบ่นี่
สีแดงแดงเลย
สองหางนี่มีวงกลมบ่
เพราะว่าตอนนั้นมันออกเลขเลี้ยงแล้วเนาะเลขเลี้ยงแปดเก้าอ่าจากสถิติมันเคยออกเจ็ดเก้าเนาะลอยก็สิลอยออกมามาคอนเซปต์ตัวเก่าเพราะว่าจากแต้มแต้มมันสิลอยถอยถอยออกไปต่ำต่ำเทิงแล้วลากออกมาสูงแต้มสูงข้างล่างมันแม่นอีหลีแปดเก้าก็เหลืออยู่เจ็ดเก้ากับเก้าเก้าศูนย์
น้ำหนักสำคัญบ่นี่
ก็ซ้ำกันเลยค่ะ
อ๋อ
ตัวเนี่ยซ้ำกันเลยเพราะว่ามันน้ำหนักมาเก้า
เอากระสั่นกระ กระสั่นบ่ต้องวง
จ้ะแม่น
เอาน้ำหนักสำคัญมันมีล่างเนาะ
น้ำหนักอ่าแม่นค่ะ
เดี๋ยวพี่น้องที่ว่าไม่เขียนวันที่ให้งวดวันที่สิบหก
อืม สิบหกกคกรกฎาคมหกเจ็ด
กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อพี่น้อง
เก้าศูนย์แล้วหนักมันตัวใหญ่แม่
เจ๊ให้ จ้ะเก้าเก้าศูนย์แล้ว
<laughs> มันตัวใหญ่ดิ
เออ
มันตัวใหญ่เป็น
น้องแนน
มันตัวใหญ่เลยว่าเลยว่าหนัก
มักตัวใดเบิ่งเอาโลดพี่น้อง
อามือนี้กล้องหลาย
มันแค่สองหางคือเก่าล่ะข้างล่าง
นะครับ กล้องหลาย
สองหาง
หมุนไปหมุนมาหมุนรอบๆอ่า
ไปหมุน
โอเค
ไปหมุนมามาตัวใดเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
มีแค่เจ็ดเก้ากับเก้าศูนย์เนาะบ่
จ้ะแม่นค่ะ
อืม
หลายโตเนาะค่ะน้องแนนเพิ่นก็เลยบ่เน้นให้เพราะว่าแค่สองหางเอฟ
จ้ะ แม่นแค่สองหางหนึ่งแม่นค่ะ
ซีน่าสิเน้นได้
อืม
คือสิว่าหนักเกินไปโอเคเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
อ่ะ
อ่ะเสร็จพิธีรีตองแล้ว
เดี๋ยว ก่อนที่จะไปเนาะฟองหันได้เบิ่งสามตัวก่อนแล้วเบิ่งอีกจักรอบแหน่สามตัว
ตีกรอบไว้ให้แล้วนะ
ตีกรอบทั้งสองตัวเลย
นี่ ไปไปไหนไม่ได้
เอาเบิ่งอีกรอบหนึ่งทั้งสองตัวทั้งสามตัวเนาะ
อ่ะใส่เบิ่งใส่กันเลยเนาะ
เก้า
เดี๋ยวพี่น้องสิ
จ้ะ
เก้าล้านเปอร์เซ็นต์เลยน้องแนน
จ้ะเก้า
อ่า เอา
ให้เก้ามีลาง
สามตัวอยู่หน้าใดล่ะเขียนเบิ่งหัน
อืม
วิ่งเก้าล่างบ่
จ้ะวิ่งเก้าลาง
วิ่งเก้าล่าง
นี่สามตัว
สามตัวนะครับเลขสูตรน้องแนน
จ้ะ
เดี๋ยวน้องแนนเขียนเขียนชื่อน้องแนนด้านบนแล้วก็
ค่ะโอเคค่ะ
อ่า
วันที่สิบหกกคหกเจ็ดให้หน่อยนะคะ
โอเค
อ่ะ
ก็เข้าใจนี่แล้วก็สิบหกกค
อ้าว
ตาม เฟซบุ๊กคือเก่านะคะ ชื่อน้องแนนเฟซของน้องแนนดลนภาบุญประเสริฐ
อ่า เบอร์โทรน้องแนนบ่สะดวกเนาะ
จะบอว่าสะดวกขอเป็นการส่วนตัวจ้ะ
ตามใน เฟซบุ๊กเลย
ในเพจ
จ้ะเฟซบุ๊กเลยค่ะที่
เนาะ
ซื้อ
ทักมาทั้งแชทก็ได้ค่ะ
ซื้อหยังก็
ดลนภาบุญประเสริฐ
ดลนภาบุญประเสริฐเด้อพี่น้อง
จ้ะ
เฟซบุ๊กน้องแนนนะครับ
ในสูตรคำนวณในคำนวณ
อ่ะ
อ่าสองตัว
เหมือนเดิม
เอาสองตัว
ที่หนึ่งยกสองตัวที่หนึ่ง
อ่า ตัว
อ่ะพี่น้องเบิ่ง
สองตัวล่าง
สามตัวดูไปแล้วสองตัวก่อนสองตัวล้าง
สองตัวล่างนะคะ
อ่ะเจ็ดเก้าเก้าศูนย์แค่นั้นเนาะสองหางแข็งแข็งเจ็ดเก้าเก้าศูนย์
ทันมาตัวทันมาเนาะเบิ่งย้อนหลังก็ได้เด้อจ้ะของอ้ายพ้องๆกับบ่าวทิดแก่นกับแอดมินหลายช่องอยู่เด้อค่ะ
อ่ะ
ติดตามกันไป
การพารวย
มนทการพารวย
ค่ะ
มณีชาแนลขุมทรัพย์พญานาค
ขุมทรัพย์พญานาค
เพชร
เพชรพารวย
พารวย
เพชรพารวย
แล้วก็ทีมงาน
น้องแกม
ค่ะ
นะครับในเครือข่ายของเราครับ
น้องแกรมชาแนลอ่า
น้องแกมชาแนล
ทุกช่อง
หลายๆช่องเนาะ
ทุกช่องค่ะหลายๆ
มื้อนี้มานำกัน
ครับ
ช่องเนาะมื้อนี้มาสิบช่อง
หลายช่อง
อ่าน้องแนน
อ่ะ
แล้ว
เจ็ดเก้าเก้าศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม